น้องนัตตี้นะคะ True AF7 นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถจริงๆ เพราะฉะนั้น
ครับ
ตามติดชีวิตเธอกันค่ะ หลากหลายบทบาทในวงการบันเทิงที่ออกมาจากความสามารถของเด็กผู้หญิงหน้าสวยผลผลิตบ้าน True AF7 อย่างนัตตี้ธัญนันท์พิพัฒน์ชัยสิรินะคะที่มีผลงานมาให้เราชมอย่างต่อเนื่องทั้งพิธีกร ผลงานการแสดงนะคะอย่างละครมนเจตพูดทาง True for You แล้วก็มีซีรีส์ให้พวกเราได้ชมกันอย่างเรื่อยๆค่ะ
ก็มีละครมนเจตพูดค่ะ ทางช่อง True for You ค่ะตอนนี้ทำพิธีกรทำอยู่หลายรายการเลยค่ะ รายการ Knowledge Tank Admission ที่มาอัดวันนี้ สอนศาสตร์ Spark Life Brain Box แล้วก็เป็นพิธีกรแจ้งรายการของช่อง 3 ด้วยค่ะ
สิงมัน อยู่กับมันนานๆ
จริงหรือเปล่าอ่ะ
มันนั่นแหละที่ฆ่าทุกคน
ฝันนี่ดูตั้งใจเรียนนะมาติวให้เราหน่อยดี
ก็ได้
งั้นเสาร์อาทิตย์นี้เจอกันที่บ้านฝันนะ
ถึงแม้ว่าจะจบซีซั่นไปแล้วหลายปีนะครับ แต่นัตตี้ก็ยังคงคิดถึงเวที True AF เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะนั่นคือก้าวแรกที่ทำให้เธอเนี่ยได้ทั้งประสบการณ์ความรู้และก็มิตรภาพครับ
ได้เยอะมากๆค่ะ ทั้งประสบการณ์ทั้งความรู้แล้วก็เหมือนเราได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าแบบหนูยอมรับเลยว่าหนูโตขึ้นได้แบบเพราะ AF จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวีคมันจะแบบกดดันนิดนึงอะเวลาจะขึ้นแล้วมันจะโอ๊ยจะทำได้ดีไหมมันจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอขึ้นไปปุ๊บแล้วแบบ พอมันทำออกไปได้แล้วมันดีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกภูมิใจมาก ตอนสวยสยอง
ถือเป็นอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถนะคะ ทั้งด้านงานแสดงพิธีกร และตอนนี้เธอก็กำลังเรียนอยู่ด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอในทุกๆด้านด้วยนะคะ
ดูอยู่
รายการเยอะ
ถูกต้องนะครับ